แตงโม
อ๋อ แตงโมน่ะเหรอ
แตงโมที่อยู่ท้ายซอยปะ
ได้ยินว่ามันขายยานี่
ไม่น่าทำแบบนี้เลยเนาะ
เสียดายอนาคตเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ฉันชื่อแตงโม คนที่หลายๆ คนกำลังพูดถึงกัน
อ้าวแกทำอะไรอยู่อ่ะ
เอ้าแกมาแล้วเหรอ
เออ
ก็ทำรายงานไงงานยังไม่เสร็จสักอันเลยเนี่ย
ฉันก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันน่ะ
โหแกซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วเหรอ
เออใช่สิ สวยไหมเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ
สวยอ่ะ
อยากได้ไหม
อยากได้ แกเอาเงินจากไหนไปซื้อมาเนี่ยแพงมาเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย
เออช่างมันเถอะไปเข้าเรียนได้แล้วเดี๋ยวเข้าสาย
ไป
อาจารย์ยิ่งดุอยู่อาจารย์คนเนี้ย
งั้นเข้าเรียนกัน
โอเคจ้ะ
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเข้าเว็บไซต์นี้ก่อน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่หมวยมีอะไรด่วนไหมคะพอดีหนูกำลังเรียนอยู่ค่ะ
เลิกเรียนมาหาพี่ด้วยนะที่เดิม
อ๋อได้ค่ะ
พอดีพี่จะให้ไปส่งของให้พี่ค่ะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรียนเหนื่อยเนาะ
อืมเหนื่อยมากเลยอะแก
การบ้านก็ยังไม่ทำเลยอ่ะ
แกฉันหิวแล้วอะเราไปหาไอติมกินกันเถอะ
แกวันนี้เรามีธุระด่วนน่ะต้องรีบไป
โอเค
ไปกันนะ
อะไรจะด่วนขนาดนั้นวะ แกเดี๋ยวก่อน แกจะไปทำงานกับพี่เขาอีกแล้วเหรอ
เออใช่
ฉันได้ยินข่าวไม่ดีกับพี่เขามาแกไม่กลัวว่าพี่เขาจะทำให้แกเดือดร้อนเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกแกคิดมากนะ
เออดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกัน
จ้าไปแล้วนะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่หมวย ขึ้นมาก่อน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวย
สวัสดีค่ะ
เห็นพี่หมวยโทรตามวันนี้จะให้ไปทำอะไรเหรอคะ
วันนี้พี่จะให้หนูไปส่งของให้พี่หน่อย
ได้ค่ะที่ไหนเหรอคะ
ที่เดิมนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
สุชาติจอดข้างหน้าให้พี่นะ พี่จะลงซื้อของ แล้วพาน้องไปส่งของที่เดิมนะ แล้วค่อยวนรถกลับมาหาพี่
ได้ครับ
เจ๊ครับ ข้างหน้ามีด่านครับ จากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ฉันรู้ว่า พี่หมวยคือเอเย่นต์ค้ายา และเป็นคนที่ยัดยาใส่ในกระเป๋าของฉัน จนทำให้ฉันโดนจับกุม มันอาจเป็นเพราะความอยากได้อยากมีของฉัน ทำให้ฉันต้องเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น และทำให้ชีวิตของฉันต้องเจอกับเรื่องราวเลวร้าย ในวันนี้ฉันพร้อมจะปรับตัวเป็นคนใหม่ และขอโอกาสจากสังคม ให้คนที่เคยหลงทำผิดปรับปรุงตัวจะได้ไหม ฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำมันอีก และพร้อมจะเดินหน้าทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมต่อไป ยาเสพติด ไม่เสพ ไม่ติด ก็อาจจะทำร้ายชีวิตคุณได้